ครับ อันนี้เราก็จะมา เปลี่ยนอะไหล่ปั๊มนะฮะของ Vigo กันตัวนี้ Vigo ตัวนี้บูทยังใช้ได้อยู่นะฮะ ยังใช้ได้อยู่ อาการคันนี้ก็ ตัว กรองโซล่ามันตันนะฮะ ก็ ตัวฟีดปั๊มตัวหลังปั๊มส่งน้ำมันแรงดันต่ำก็เลย นะครับ รอยสึกหรอครับ อันนี้ก็ฝาปิดปั๊มมัน ซึ่งมันจะอยู่รวมกันอุปกรณ์พวกนี้จะอยู่ในนี้นะ แล้วก็จะหมุน ในระยะห่างของเขาจะนิดเดียวนะ ถ้า มันมีการสึกหรอเยอะมันก็และรอบต่ำๆมันก็ จะดูดน้ำมันได้ไม่ค่อยดีนะฮะตัวนี้ จอด ข้ามคืนแล้วก็ตอนเช้าต้องมาแยกก่อนถึงจะติดง่าย แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพลาปั๊ม ตัวเก่า ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเตามัน อันนี้ก็จะ มีรอยอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพลาชุดใหม่ กระเตาตัวใหม่ ใหม่ๆเลย อันนี้ก็ฝาปั๊มนะอันนี้เวลามันมามันจะมาเป็นชุดนะครับ ชุดฟีดปั๊มก็จะคือชุดนี้ จะมาเป็นชุดเลย อันนี้ของใหม่ก็ จะไม่มีรอยนะ ก็เทียบกัน ถ้าเทียบกันก็รอยจะลึกอยู่ ถ้าเราไม่เห็นของใหม่เราก็จะยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าอันนี้ มัน เวลาเราเอานิ้วขูดดูมันก็จะเป็นร่องอยู่ ส่วนอันนี้มันจะเรียบไปเลย ก็ที่ฝาตัวหลังก็เหมือนกัน ก็จะมีรอย นะ นี่ก็มีแค่เปลี่ยนซีลนะฮะ เปลี่ยนชุดซ่อมไปแล้วก็เปลี่ยนเพลา ปั๊ม เพลาปั๊มมันก็ปัจจุบันนี้ก็จะมีเพลาซิ่งด้วย ก็จะมีการระยะยกก็คือไอตัวลูกเบี้ยวตัวเนี้ย ตัวเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้จะมี ระยะความสูง นะอยู่ประมาณ 3-4 แบบนะ สำหรับคันที่ต้องการแรงดันน้ำมันเยอะๆ แล้วก็ฟีดปั๊มตัวนี้ก็จะมี ที่หนากว่าตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่น standard อยู่ ก็ไม่หนาเท่าไหร่ ตัวนี้ก็หนาประมาณ 10 มิลนะ 10 มิล ถ้าเป็นรุ่นที่ต้องการน้ำมันเยอะๆก็จะหนากว่านี้ฮะ